พี่อ้วนครับเวลาเราทดสอบคุณภาพคอนกรีตเนี่ยเราต้องทดสอบอะไรบ้างครับ
ก็หลักๆก็จะมีเรื่องของความแข็งแรงที่โดยทั่วๆไปก็คือความต้านแรงอัดความต้านแรงอัดของคอนกรีตเนี่ยมันก็จะมีอยู่ 2 มาตรฐานหลักๆ
อืม
มาตรฐานแรกก็คือตาม BSEN ก็จะหล่อเป็นทรงลูกบาศก์ที่เขาเรียกว่าคิ้วกับอีกวิธีหนึ่งตามมาตรฐานของอเมริกา
อ่าฮะ
นะ ASTM 439 เนาะ
ครับ
ก็จะหล่อเป็นทรงกระบอก
เป็นทรงกระบอก
หลักการง่ายๆก็คือเอามาอัดนั่นแหละให้แรงอัดไปเรื่อยๆ
ครับ อืม
จนตัวอย่างแตกหรือชำรุดมันแล้วเราก็เอาค่าสูงสุดมาคำนวณ
ครับ
จริงๆต้องวัดขนาดของตัวก้อนคอนกรีต
อ่าครับ
ก่อนนะก็คือต้องวัดกว้างคูณยาวพื้นที่หน้าตัดของเขาก่อนหลังจากนั้นก็เอาตัวอย่าง
ครับอืม
ใส่เข้าไปใน
ครับ
เครื่องทดสอบ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะมีความแตกต่างของการทดสอบก็คือ ถ้าเราไม่คุม speed ในการทดสอบตามมาตรฐานกำหนดเนี่ยค่ามันอาจจะสูงหรือต่ำเกินไป สมมุติว่า
คอนกรีตคอนกรีต
เราซื้อคอนกรีตจากบริษัทผู้ผลิตคอนกรีตสำเร็จรูปเนาะ
ครับ
ที่เขามาเป็นรถโม่มาทางรถโม่เนี่ยเขาต้องสุ่มเก็บตัวอย่างให้เราว่าตัวอย่างของเขาเนี่ยได้ความต้านแรงอัดตามที่เราสั่งไว้ไหม
ซึ่งคอนกรีตควรจะมีมาตรฐานคุณภาพก่อนที่จะนำไปก่อสร้าง
ใช่
กรณีที่ก่อสร้างเรียบร้อยแล้วแล้วเกิดการพังทลายหรือเกิดความไม่สมบูรณ์แล้วอยากส่งมาที่เนี่ยมันจะไม่มาเป็นแบบอย่างนี้ไงพี่
เราอาจจะต้องทำการสุ่ม แล้วก็เจาะคอนกรีตมาสำหรับการทดสอบเขาก็จะเจาะมาแล้วก็มาขัดผิวให้เรียบ
อ่า ครับโอเค
แล้วก็อีกวิธีหนึ่งจะเป็นวิธีที่สำหรับเช็คคร่าวๆก็เป็นเครื่องมือที่สำหรับทดสอบความต้านแรงอัดโดยไม่ทำลายตัวอย่าง
ครับ อ่า
เราจะทดสอบกับพื้นตัวนี้เนาะ
ได้ครับ
แล้วก็กดลงไปครับ
อืม
เขาจะกระแทกปึ้ง แล้วก็ มันจะมีสเกลบอกค่าอยู่ หลังจากที่เราได้สเกลตัวนี้เราก็ต้องไปเทียบกับตัวมาตรฐานที่ทางผู้ผลิตตัว
อืม ครับ
Switch Hammer เนี่ย ทำการหาค่าไว้แล้วเนาะแล้วก็เราก็จะได้ค่าคร่าวๆออกมา
ครับอ๋ออันนี้ก็จะแบบพกพาง่ายดูได้แบบคร่าวๆก่อน
ครับ สำหรับ ใช่ครับ
แล้วนอกจากปูนแล้วก็จะมีพวกคุณภาพเหล็กอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
เหล็กก็มี
มีนะครับ
ส่วนใหญ่ก็เป็นคุณสมบัติทางกายภาพก่อนแล้วก็คุณสมบัติทางเคมี
โอเคถ้าอยากรู้ลึกกว่านี้ครับต้องรอฟังที่
เนาะ
Deep Talk นะครับผมเร็วๆนี้ครับ